เสร็จแล้ว จ้า
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องฝ้าย Channel เองค่ะ วันนี้ฝ้ายก็จะมารีวิวโทรศัพท์ฝ้ายแล้วก็รีวิวแอปในโทรศัพท์ฝ้ายว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะ เข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ฝ้ายด้วยนะทุกคนค่ะแล้วไปชมคลิปกันค่ะ let's go ตอนนี้แล้วก็อยู่บนหน้าจอมือถือฝ้ายแล้วนะทุกคนค่ะ แอปแรกก็จะเป็นโทรศัพท์ทุกคนก็มีแล้วตั้งค่า Play Store Google แล้วก็โทรศัพท์นะคะทุกคน ไลน์ Facebook ไอ จี TikTok คือทุกคนคงมีอยู่แล้วเนาะ แรกก็เป็นแอปนี้ค่ะ เป็นแอปกล้องถ่ายรูป ปกติทางเครื่องเขามีมาให้อยู่แล้วนะ แต่ฝ้ายโหลดนี้มาเพราะมันตั้งเวลาได้นะทุกคนนะฝ้ายก็ใช้อันนี้ถ่ายคลิปโดยเฉพาะทุกคลิปทุกวิดีโอฝ้ายทำด้วยมือถือทั้งหมดนะทุกคนเนาะอืมแต่ฝ้ายจะไม่กดเข้าไปนะทุกคนจะวงกลมให้ดูนะทุกคนว่าแอปนี้ก็ดีนะคะทุกคนแอปนี้คือ คือปังนะทุกคนสามารถทำภาพแบบทำวิดีโอแบบให้มันดูรวดเร็วได้ทุกคนแอปนี้คือดีเลยเนี่ยทุกคนคือดีให้เป็นห้าดาวเลยกันน้องอืมต่อไปก็เป็นแอปนี้ทุกคน YouTuber หรือว่า YouTube ทุกคนต้องมีนี่ค่ะ YouTube Studio นะทุกคน ถ้าเรากดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่นี่ก็จะเป็นลายเป็นที่มันมันไม่ใช่หลังบ้าน YouTube ของเราทุกคน ถ้าหลังบ้าน YouTube ของเราก็ต้อง มันก็ต้องมีรายละเอียดเยอะมากมายนะคะ อืมเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะ ทุกคนก็ต้องบางคนมีบางคนไม่มีนะทุกคนเนาะอืมต่อไปตรงนี้จะเป็นการเรียนนะทุกคน การเรียนฝ้ายก็จะรวมพวกตรงนี้ Google Meet Classroom แอปแปลภาษาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ ไลน์ เนาะ ต่อไปก็จะเป็นแอปบันทึกหน้าจอที่ฝ้ายโหลดมานะทุกคนนี่เป็นสองแอปนี้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะทุกคน เราก็จะใช้เป็นแอปบันทึกหน้าจอของตัวเครื่องเลย ที่เขาเอามาให้นะทุกคนแถมมาให้ ต่อไปก็จะเป็นแอป Stream Game เป็นเหล่านี้เลยแต่แอปนี้ฝ้ายไม่ค่อยใช้ที่สี่เหลี่ยมฝ้ายจะไม่ค่อยใช้จะใช้แต่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Discord นะคะ ของคือของทาง Demo ก็มีนะทุกคนเนาะนี่นะทุกคนเดี๋ยวฝ้ายให้กับกล้องฝั่งนี้ก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นของของพี่จูนนะทุกคนเนาะอืมนี่นะคะ Discord ของนูจูเอออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะตอนนี้ก็จะเป็น Demo ที วี หรือว่า Demo Live Stream นะทุกคนเนาะอืมต่อไปก็จะเป็นกล้องกล้องนี่ก็เป็นแบบนี้เลย นี่นะทุกคนนี่อันนี้ฝ้ายก็ใช้นะทุกคนใช้ใช้นะ อันนี้เป็นเหมือนถ่ายภาพให้เป็นเป็นเบอร์เบอร์ทุกคน <coughs> หน้าชัดหลังเบลอทุกคนแบบนี้เนาะ นี่ก็เป็นแอปต่างๆ ไอ จี Twitter ต่ออันนี้ก็แอปไว้แบบว่าร้องเพลงอะไรเผื่อเหงาทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นแอปพวกพออันนี้ฝ้ายไปฉีดวัคซีนมาทางนี้เขาก็ให้โหลดแอปหมอพร้อมมานี่ก็เป็น Lazada นะทุกคนนี่ก็เป็น Overchat หรือว่าแอปบัญชีทางการนะไลน์บัญชีทางการนะทุกคนเนาะอืม ต่อไปอันนี้ก็เป็นแอปตัดต่อหรือแอปแต่งภาพที่ฝ้ายทำอย่างนี้ทั้งหมดนะทุกคน เป็นอันนี้ก็จะเป็น ไลน์ Camera เอาไว้ทำปกคลิป อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแอป CapCut ก็ตัดแล้วก็แอปนี้ทุกคน คือบางแอปก็ไม่ได้ใช้ตัดนะคะ บางอันแอปนี้ก็ใช้ตัดใช้ตัดทุกแอปเลย แต่แอปนี้เอาไว้ทำแบบว่าโลโก้นะทุกคนเนาะอืมอันนี้คือ อะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> คือมองไม่ชัดเลย คนก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแอปซื้อของและแอปสั่งของฝ้ายนะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นแอปวาดรูป แอปวาดรูปคือปังมาก อันนี้ก็คือ คือปังไม่ไหวทุกคนทุกคนต้องโหลดมาดูนะทุกคนนะ อันนี้คือฝ้ายวาดไว้นะทุกคนเนาะ อืม เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวฝ้าย จะให้ดูปากกาของเขาว่าปากกาเขามีเยอะขนาดไหนนะ นี่ค่ะทุกคนเขามีคือเขามีปากกาเยอะมากทุกคนก็อย่าลืมไปโหลดนะคะ ทุกคนเดี๋ยว นี่ทุกคนชื่อว่า นี่นะทุกคนทุกคนก็พิมพ์ตามพิมพ์ตามนี้เลยนะถ้าใครอยากโหลดนะทุกคนเนาะนี่ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะอืมสามแอปนี้ก็ดีนะทุกคนเนาะดีอยู่เนาะ แอป ibisPaint ก็มีนะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็น YouTube นะอันนี้ก็เป็น PeerTuber อะไรอย่างนี้ทีนี้ก็มันมีเก็บเครื่องเอาไว้ฟังเพลงนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นพวกแอปต่างๆนะทุกคนนะอืม ก็เดี๋ยวก็โทรศัพท์ฝ้ายก็ไม่ได้มีอะไรมากมายทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นวิทยุอันนี้ก็ไฟล์ส่วนตัวเขาเขามีมาให้อยู่ในเครื่องแล้วอันนี้ก็มี พวกนี้ไม่ค่อยลบนะทุกคนตัวปกติถ้าลบได้นี้ก็จะเป็น Netflix เอาไว้ดูนะทุกคนเนาะอืม ก็ประมาณนี้นะโทรศัพท์ฝ้ายก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนเนาะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตาม ไอ จี ฝ้ายนะนี่ นี่ทุกคนชื่อ ไอ จี ฝ้ายตรงนี้จ้ะ นี่บังแล้วขึ้นให้ดูตรงนี้นี่ทุกคน อย่าลืมไปติดตามนะจ๊ะทุกคนจำไปติดตามแค่ห้าคนเอง เศร้าหมองหมองเลย <coughs> อันนี้ก็จะเป็น TikTok ฝ้ายนะทุกคนนะนี่ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามนะคะมีผู้ติดตามห้าสิบเอ็ดคนนะทุกคนนี่อย่าลืมไปติดตามนะ ต่อไปก็ จะเป็น เพจ Facebook ของฝ้ายนะทุกคนนะทุกคนก็อย่าลืม ไปดูนะคะนี่นะคะเป็นเพจ Facebook นะทุกคน นี่ทุกคนก็อย่าลืมไปไปติดตามกันได้นะคะทุกคนค่ะชื่อว่าฝ้าย Channel นะคะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะทุกคน ฝ้ายก็เล่นพวก เกม Roblox เนี่ยทุกคน Free Fire ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire จะ stream ใน Demo อย่างเดียวทุกคนก็สามารถไปติดตาม Demo ฝ้ายนะเดี๋ยวฝ้ายนี่ทุกคน เดี๋ยวแปะลิงก์ Demo ให้ด้วยเลยกันเนาะเดี๋ยวเปิด Demo ให้ดูเลย หาก่อนนะทุกคนนี่ นี่นะทุกคน ทุกคนก็ไปติดตามได้นะ นี่นะทุกคนนี่ อยู่ด้านบนหรือว่าพิมพ์ ไอ ดี ได้นะจ๊ะทุกคนสองเจ็ดเก้าเก้าแปดสามสี่สี่สี่แปดนะทุกคนนะพูดผิดนะทุกคนนี่ เดี๋ยวฝ้ายจะวงกลมให้ดูนะทุกคนนี่บริเวณนี้เลยทุกคนก็ไปติดตามได้นะคะ นี่นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็ฝ้ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฝ้ายเพื่อมาคลิปใหม่ๆของฝ้ายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
กรอกข้อมูลหน่วยวัคซีนเข้าไทยได้